แล้วก็กลับไปเค้นความจริงนะครับทุกคนครับจากไอ้เจ้าที่บอกว่ามาจากฟอนเทนแต่ว่า aranara บอกว่ามันมาจากสเนเนย่านะครับทุกคนครับมันมีความสัมพันธ์กับฟาตุยเป็นอย่างดีนะมันรู้เรื่องฟาตุยดีไปหมดนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้น เราต้องไปเค้นหาความจริงจากมันครับเพราะมันเป็นคนดูแลเด็กแล้วชอบทำเด็กหายนะทุกคนนะเออมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับเจ้าหมอนี่แน่นอนนะครับทุกคนครับ อืม แล้วก็ของที่ใส่นะครับทุกคนครับ นี่แน่ต้องเปลี่ยนเป็นของเก็บดอกไม้ด้วย เผื่อต้องใช้นะครับทุกคนครับ จิ๊บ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 อัลฟโซนะไอ้จะรับมือกับภารกิจยังไงดีล่ะนะครับทุกคนครับนะ แล้วก็เปิดเผยตัวคนร้ายในหมู่บ้านวิมาลากันเถอะครับตอนนี้จะมีคำสั่งเพิ่มขึ้นนะทุกคนนะมันไม่ขึ้นเป็น quest นะครับเราต้องมาคุยเองครับทุกคนครับนี่สวัสดีอัลฟาโตนะพวกเธอเองเหรอมีธุระอะไรอ่ะมาหาลานะสินะเธอไปแล้วล่ะนะอยากจะคุยกับนายนะหากเรานะคนร้ายที่แฝงตัวในหมู่บ้านวิมาลาฮะเออยังไงก็รับปากรานะไว้แล้วว่าจะจัดการคนร้ายให้ได้นะเขาถึงไปเที่ยวอย่างสบายใจยังไงล่ะอ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วล่ะนะฉันไม่รู้เบาะแสอะไรเลยอยากจะถามเนี่ยก็ถามได้เลยนะมาสรุปสถานการณ์หน่อยสินะในหมู่บ้านวิมาลาเด็กหายไปคนแรกคือใครกันนะสุดาบี้หรือเปล่านะนึกออกแล้วน่าจะเป็นสุดาบี้ไงล่ะเธอได้ยินว่าในป่ามีสมุนไพรนะที่จะช่วยคุณตาของเธอได้ล่ะก็เลยเข้าไปในป่าเอ๊ะใครเป็นคนบอกเธอนะ อืมนึกออกแล้วล่ะนะเคยบอกว่านะ นายเนี่ยเป็นคนตั้งทีมค้นหาขึ้นมาแล้วก็ยังพกแกงกะหรี่ไปด้วยด้วยใช่ไหมล่ะใครเป็นคนบอกซูดาบี้เรื่องสมุนไพรกันนะ เออเป็นเด็กดีและเป็นห่วงคุณปู่นะอืมก็เลยเออจำได้ว่าเคยพูดเรื่องนี้กับคุณไปด้วยไม่ใช่เหรือไงนะฉันรู้แล้วล่ะซูดาบี้เคยบอกว่าคุณไม่ให้เธอเข้าป่าซีซัวแต่ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นห่วงคุณปู่มากจริงๆด้วยเนาะเออยากถามอะไรนะเออใครหายตัวไปเป็นคนที่สองนะเควัสหรือเปล่านะเออควุตหรือเปล่าเออควุตบอกว่าเข้าไปในป่าไปหาเพื่อนเพื่อปรึกษาเรื่องที่น้องสาวหายตัวไปนะตอนแรกเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็เหมือนว่าจะพูดถึงเอออยู่นะเอออัลฟอนโซหรือเปล่านะรู้ไหมว่าเพื่อนของควุตคือใครนะ อืมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะฉันไม่เคยเจอควุตแล้วก็เพื่อนของเขาในป่าเลยเอออย่างที่พวกเธอรู้แหละจู่ๆเขาก็กลับมาแล้วจำอะไรไม่ได้เลยนะเหมือนกับซูดาบี้เลยนะเอ๊จะถามอะไรล่ะเอ๊ไพมอนพูดสิไพมอนพูดสิเออจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเดิมทีคนที่หายตัวน่ะเป็นรายต่อไปน่ะก็คือไอ้ดำนะแต่พวกเราแล้วก็ล่ะนะบังเอิญเจอพอดีก็ช่วยเขาไว้นะเอ๊ะเรื่องมันเป็นยังไงเนาะนะเออเขาบอกว่าเขาได้ยินอัลฟอนโซบอกว่ามีเห็ดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มอยู่ในถ้ำในป่าก็เลยอยากจะเก็บมาให้รานะกินล่ะเออจะบอกว่าแม่ มีคนไม่ดีอย่างพวกฟาตุยสะกดรอยตามเข้าไปเขาก็กลัวก็เลยวิ่งมานะจุดสุดท้ายไปติดอยู่ในแดนมรณะนะ เอ๊ะใครเข้าไปในแดนมรณะนะเออไม่เคยบอกเรื่องนี้กับฉันเลยอันตรายจริงๆนะทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะอ๋อใช่สิเขาลงไปในแดนมรณะด้วยล่ะเออแล้วเขาจะกลับมาอย่างปลอดภัยได้ยังไงนะเอถ้าไม่มี vision นะควบคุมพลังงานธาตุได้แล้วก็แม่แม่จะบอกเรื่อง แม่จะบอกนี้ดีไหมไม่บอกดีกว่าไม่บอกมันอย่าบอกมันเลยนะเอออัลฟอนโซนะไม่ว่าคุณจะเชื่อได้ยากนะในป่ามีผู้ชื่อว่าอารณะอยู่นะไอ้ดำเป็นเพื่อนกับอารณะนะเออเพราะดังนั้นเนี่ยอารณะก็ช่วยเขาไว้น่ะอารณะอย่างนั้นเหรอเออแต่ว่าฟาตุยนี่น่าโมโหมากแม้แต่เด็กๆก็ยังไม่ละเว้นเลยนะอืมแล้วเรื่องออกมาเป็นแบบนี้ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนร้ายที่แฝงตัวอยู่ในนี้เลยนะเอ๊ะเหมือนจะมีคนจับตาเราด้วยนะเนี่ยเออตรงไหนล่ะไม่ใช่คนร้ายที่กำลังตามหาอยู่เหรอฮะ อืมเราช่วยไปดูหน่อยดีไหมอืมถ้าเจออะไรก็ร้องดังๆอะนะไพมอนเออนะที่ฉันจะรีบไปช่วยเอ๊ะก็ได้นะจะปล่อยให้จัดการอยู่คนเดียวคงไม่ได้คราวนี้ฉันจะช่วยก็ได้อะนะสวัสดีนะครับสวัสดีน้องไมค์และสวัสดีน้องชิโรคุมะด้วยนะครับเรากำลังทำ quest ลับนะทุกคนนะจับตัวคนร้ายที่แฝงตัวอยู่ในหมู่บ้านนี้ให้ได้นะใครที่มันขายเด็กให้กับพวกฟาตุยกันนะทุกคนนะไพมอนก็จากไปอย่างกระตือรือร้นนะครับแน่ถ้าเจ้านั่นไม่รู้คงสบายใจกว่านะบางทีบางเรื่องไม่จำเป็นต้องให้เจ้านั่นรู้นะเอออืมเราไปคุยกันที่อื่นไหมล่ะอัลฟอนโซ ฮะ นี่ครับทุกคนครับเสร็จแล้วหลังจากที่ไพมอนไปเป็นตัวล่อนะครับแยกทางออกไปแล้วก็มาคุยกับอัลฟอนโซตามลำพัง เธอเริ่มสงสัยฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ นะเพราะว่าซูดาเบ้แล้วก็ไอ้ดำพูดถึงฉันอย่างนั้นเหรอ คุณรู้ชื่อของฉัน ตั้งแต่ตอนแรกโดยที่ฉันยังไม่ได้บอกนะราน่ายังไม่ได้พูดชื่อของฉันเลยแต่คุณกลับรู้ชื่อของฉันได้ยังไงหึ บางทีก็อาจจะเป็นเพราะว่าฉันหูดีก็ได้และฉันอาจจะได้ยินชื่อเธอตอนที่รานะแนะนำเธอกับคุณปู่ยังไงล่ะ <laughs> เธอไม่ได้บอกชื่อฉันกับคุณปู่เลยนะเออเนี่ยฉันประมาทไปซะเนี่ยในองค์กรในเตวัตมีข่าวฉับไวนอกจากฟาตุยแล้วก็ยังมีกิลด์ผจญภัยอีกทำไมเธอถึงไม่คิดว่าฉันเป็นนักผจญภัยคนอื่นล่ะฮะดูเหมือนว่าคุณน่ะกลับรู้เรื่องของฉันดีมากๆนะดีจะผิดสังเกตนะนะฉันรู้ว่ารู้ด้วยว่าฉันไม่มี vision แล้วก็สามารถควบคุมพลังงานธาตุได้นะถ้าเป็นคนทั่วไปไม่มีใครรู้เรื่องแบบนี้หรอกนะเรื่องราวการผจญภัยต่างๆนานานะของเธอโด่งดังมากไม่จำเป็นต้องให้ฟาตุยมาบอกฉันนี่ก็รู้ได้เธอยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าฉันคือฟาตุยนะใช่แต่นั่นไม่สำคัญหรอกเธอพูดถูกแค่มีกฎหมายให้ความสำคัญกับหลักฐานในที่สุดแล้วสุนัขล่าสัตว์ปราดเปรียวก็สนใจแค่ว่าถ้าตามกลิ่นที่น่าสงสัยไปแล้วเจอเหยื่อเนี่ยแน่นอนว่าสุนัขล่าสัตว์ที่ฉลาดและรู้หลีกเลี่ยงกลิ่นของตัวเองก็ไม่ควรดมต่อพี่หลีกเลี่ยงการพบเจอกับมังกรร้ายในปลายทางแต่ดูจากเรื่องราวการผจญภัยของเธอแล้วเธอไม่ใช่คนที่จะหลีกเลี่ยงภัยอันตรายใช่ไหมล่ะ คุณเตือนไม่ให้รานะไปหน้าราดตระเวนในป่าฮะเพราะไม่อยากให้ไปเจอกับฟาตุยใช่ไหมล่ะ นั่นก็แค่ส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญคือฉันไม่อยากให้เธอบาดเจ็บเพราะเหตุนี้ฟาตุยเนี่ยไม่เหมือนกันกับฉันหรอก พวกเขาไม่รู้สึกอะไรกับพวกหมู่บ้านนี้หรอกนะอัลฟอนโซแล้วนายเป็นใครกันแน่ ชื่อของครอบครัวฉันตั้งให้แต่จมหายไปใต้หิมะอันหนาวเหน็บจริงๆแล้วบ้านอันแสนอบอุ่นที่ฉันตั้งให้ก็คือโทรฟินสเนชวิตนะครับเขาชื่อชื่อชื่ออะไรนะโทรฟิน เออสเนเซวิตนะทุกคนนะเออโทรฟินสเนเนวิตนะครับทุกคนครับบ้านแห่งแสนอบอุ่นสเนเนวิตก็คือเป็นบ้าน ไอ้นี่ทุกคนบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าสเนเนวิตครับทุกคนครับเออถ้าเราจำได้ถ้าใครจำได้ในคลิปของอ่าฟาตุยนะทุกคนนะฮาบิงเจอร์ที่แบบมันล้อมตัวกันนะครับทุกคนครับจะมีผู้หญิงคนหนึ่งครับทุกคนครับเป็นคนดูแลนะทุกคนนะบ้านเด็กกำพร้านะครับทุกคนครับที่ โดดเด่นอะหน้าตาโดดเด่นแล้วก็ดึงดูดความสนใจของเราได้มากนะครับทุกคนครับคนนั้นแหละนะทุกคนนะดูจากสีหน้าแล้วนะเธอเคยพบเจอพี่น้องของฉันแล้วสินะอืมฮ่าไม่ต้องบอกฉันหรอกฉันเคยเจอที่ไหนแต่ไม่ต้องบอกฉันด้วยว่าเขาเป็นยังไงในเมื่อพวกเขาเปิดเผยตัวตนให้เธอรู้นะ ตอนนี้แล้วพวกเขายังอยู่ดีแสดงว่าพวกเขาคงทรยศฝ่าบาทแล้วล่ะถ้าตายไปคงไม่อยากได้ยินข่าวแบบนี้อีกนะ บ้านแสนอบอุ่นคือสถานสงเคราะห์ที่ก่อขึ้นด้วยอ่า The Cave นะเด็กๆนะบ้านแสนอบอุ่นล้วนแล้วแต่เป็นเด็กกำพร้าแล้วพวกเรายังมีพี่น้องที่มีค่ายิ่งกว่าอ๋อแล้วก็มีอีกคนหนึ่งด้วยทุกคนบ้านเด็กกำพร้าทุกคนที่อยู่ในอินาซึมะไงทุกคนเออจริงๆแล้วเป็นบ้านเด็กกำพร้าที่ เป็นของฟาตุยนะทุกคนนะเออก่อตั้งขึ้นด้วยนะครับเป็นของกลุ่มนี่แหละสเนเซวิตนะทุกคนนะเออเหมือนเรามี quest อันหนึ่งด้วยนะครับเออที่เป็นเด็กกำพร้านะครับทุกที่โตมานะทุกคนนะเราก็เหมือนจะไปทำงานเป็นนักฆ่าด้วยนะอืม โตขึ้นแล้วเด็กมีคุณสมบัติที่จะถูกฝึกให้เป็นสายลับและคอยแฝงตัวอยู่ตามที่ต่างๆเพื่อรอคำสั่งนะโชคร้ายที่ฉันถูกคิดว่าเป็นเด็กที่มีคุณสมบัตินะและได้รับคำสั่งให้ทำอะไรจับ aranara นั่นไงล่ะนี่คือคำสั่งจาก The Doctor เพื่อมามาวิจัยความเชื่อมโยงระหว่าง aranara นะกับห้วงแห่งความฝันและแม่แดนมรณะนะว่ากันว่าการเปลี่ยนความฝันและแดนมรณะให้กลายเป็นอาวุธจะเป็นหนึ่งในข้อวิจัยนะใช่แล้วล่ะฉันและฟาตุยที่เธอเอาชนะได้ต่างก็เป็นแหล่งข้อมูลของการวิจัยของเขานะพวกเรามองไม่เห็นว่าอ่าพวกเรามองไม่เห็น aranara แต่ว่าจะพวกเด็กๆพวกนั้นพวกเขามีคุณสมบัติที่จะกลายเป็นเพื่อนกับ aranara ได้ยังไงล่ะฉันก็เลยนะเออทำให้พวกเด็กๆพวกนั้นเป็นหลงป่าเพื่อจะได้เป็นเพื่อนกับ aranara ยังไงล่ะอืม aranara ก็ปรากฏตัวขึ้นมาจริงๆแต่พลังของมันนั้นมหัศจรรย์มากถึงขนาดที่สามารถช่วยเด็กๆออกไปจากค่ายที่มีการเฝ้ายามอย่างแน่นหนาได้นะโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวด้วยซ้ำมานะแต่ด็อกเตอร์นั้นหมายตาสิ่งนี้นะแม่ <laughs> ฉันก็มีเรื่องที่อยากจะถามเธอเหมือนกันนะนะเออทำไม aranara ต้องลบความทรงจำของเควัสแล้วก็ซูดาบี้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องที่ถูกลักพาตัวไปและช่วยกลับมาด้วยนะกลัวจะถูกเปิดเผยตัวตนหรือไงนะพวกเขาแค่ไม่อยากให้เด็กๆนั้นจำเรื่องไม่ดีที่พวกนายทำกับเด็กๆยังไงหรออืม ไม่อยากให้เด็กโตขึ้นมากลายเป็นพวกหัวรุนแรงแบบพวกแกนะอืมอ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนั้นละเออจะพวก aranara นะตัวนั้นที่ชื่อว่าอารานะใช่ไหมล่ะชื่อคล้ายๆกับลานะเลยเป็นชื่อที่ดีมากนะถ้ามีโอกาสฝากบอกขอบคุณให้เขาด้วยนะฮะทำไมต้องขอบคุณล่ะหมู่บ้านวิมารานะ จริงๆแล้วฉันก็ชอบที่นี่เหมือนกันมันก็เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของฉันนะนะฉันก็มองว่ารานะและไอ้ดำก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวนะเอ่อเควุสแล้วก็สุดาบี้ก็เหมือนกับน้องชายที่มีค่าของฉันนะนะฉันหวังว่าให้พวกเขาเติบโตอย่างแข็งแรงและเป็นผู้ใหญ่ที่ซื่อตรงและมีจิตใจที่ดีนะเพราะงั้นถึงแม้มันจะเพิ่มความยุ่งยากมากมายกับงานของฉันแต่ฉันก็ยังรู้สึกขอบคุณอารานะจริงๆเนี่ยนะที่ช่วยลบความจำเจ้าเด็กๆพวกนั้นนะนะในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่าเด็กๆไม่ควรรู้เรื่องดำมืดและสกปรกโสมมพวกนี้เหมือนกับเธอกับไพมอนออกที่เธอกันไพมอนออกไปสินะเด็กน้อยเอ๋ยเธอควรสนุกกับความมีความสุขในวัยเด็กที่เต็มที่นะทำสิ่งที่อยากจะทำดูสิ่งที่อยากจะดูแต่ก็ควรจะจดจำไว้ด้วยเวลามืดมนไว้ด้วยต่างหากหรอกอืมนี่คือคำสอนที่บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าของฉันนั้นสอนมานะเพราะเด็กผู้ใหญ่น่ะอาจจะเลี่ยงเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความมืดมิดได้เพราะงั้นก็ควรเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่ยังเด็กจะได้ปกป้องตัวเองและคนสำคัญได้นะบางสิ่งที่เธอทำอาจจะมีเหตุผลของมันแต่ถ้าหากฉันไม่ได้เติบโตในหมู่บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้านี้แล้วก็จนกลายมาเป็นสายลับนี้นะหากว่าฉันเกิดที่หมู่บ้านวิมาลาแทนมันก็คงจะดีสินะพูดไปแบบนี้ก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมาหรอกฉันรู้นะเสียดายฉันอยากจะเป็นอัลฟอนโซตลอดไปนะไม่ใช่โทฟินสเดเซวิตนะแต่ว่าก็หวังว่าจะได้เป็นพี่ชายของไอ้ดำจริงๆนะฉันอยากจะเป็นคนดีแต่ว่าเป็นคนขององค์กรฉันอยากจะเป็นคนครอบครัวเดียวกันกับรานะเด็กๆนะฉันแต่ฉันมีบ้านที่ฉันไม่อาจจะทรยศได้ ฉันมีผู้ปกครองหลายคนที่มีพลังมากพอที่ต่อกรกับท่านผู้บริหารได้นะ เอ่อและไม่ได้สังกัดการเมืองหรือประเภทใดนะแต่อัศวินผู้มีเกียรติอิสระเสรีอย่างเธอเอ่อคงไม่เข้าใจฉันหรอกนะเออ ไม่หรอกฉันเข้าใจฉันไม่มีวันเข้าใจอะไรฉันเลือกอะไรไปแล้วไม่คิดจะเข้าใจด้วยฉันพูดในสิ่งที่ไม่เอ่อควรพูดไปหมดแล้วเธอจะจัดการกับฉันยังไงดีล่ะฮะอืม เราจะจัดการเขาเราสัญญากับอารานะไว้ฉันจะฆ่านายเออต้องลงโทษคนชั่วให้หมดนะแม่ฉันเคยเห็นจุดจบของคนชั่วมามากแล้วแต่ฉันไม่ควรรอรับความตายเฉยๆนะต่อให้เธอคืออ่าวีรบุรุษหัวทองก็เถอะนะต่อให้ฉันไม่มีโอกาสชนะฉันจะสู้อย่างเต็มที่เพราะว่าความชั่วและความดีคือพิษร้ายนะในการรักษาม้าป่าในคราบลูกแกะ เอ่อโปรดในถ้อยทองคำชื่อของฉันก็คือสเนสเดวิดนะเพราะฉะนั้นเข้ามาเลยนะครับทุกคนครับโอ้โหแม่งมัน มันกลายร่างกลายเป็นโทรฟี่สเนเซวิตครับทุกคนครับ
我会保护大家。
โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเลยแล้วมันก็หายตัวครับทุกคนครับแต่คิดว่า
来跳舞吧！
จะหายตัวไปไหนได้ฮะ
无处遁逃。
รับกำลังของฉันไปนะทุกคนนะ พลังแห่ง ดาบเพลิงพิฆาตมาจะตีมั่วๆไปเออแต่อยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับเออแต่มันต้านทานไฟนะตัวเนี้ย มันกระเด็นไปนู่นแล้วครับทุกครับแต่เรามีพลังสายฟ้าอยู่ทุกคนลากมันออกมาที่กว้างๆดีกว่าเอออยู่ในที่อย่างนั้นเราสู้มันยากครับทุกครับเอาไฟฟ้าดูดมันบาบาร่าตีมัน
泡影看破。嘿，哼，
เออบาบาร่าตีมันครับทุกครับเสร็จแล้วก็
嘿，脚检测
จุ๊บจุ๊บจุ๊บมันจะหายตัวแล้วครับทุกครับมันหายตัวแล้วบาบาร่าตีมันไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ
开始。芭芭拉冲药库，
อย่างนี้เราก็
飞吧。
ปา หอกไปเรื่อยๆมั่วๆครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ ไลเดน
念。
ตีอากาศครับทุกคนครับเรียบร้อยครับทุกคนครับยังไงก็โดนครับทุกคนครับเออ skill ไรเดนเป็นการตีที่แบบ ล็อกเป้าหมายนะทุกคนนะเรียบร้อยครับทุกคนครับแล้วเราก็ได้กระดาษมาใบหนึ่งนะทุกคนนะเออเธอต้องตบตัวคุณเป็นทีนี่เรียบ เรียบร้อยครับทุกคนครับนี่คือเราฆ่าเขาเลยนะทุกคนนะเรียบร้อยครับทุกคนครับสุดท้ายแล้วอัลฟอนโซก็ ไม่เหลือในหมู่บ้านวิมาลาแล้วนะทุกคนนะเออเศษกระดาษที่ถูกทิ้งไว้ครับทุกคนครับพวกเราเป็นเด็กที่ไม่มีญาติทางสายเลือดเป็นสมุนชั้นต่ำต้อยที่พรแห่งทวยเทพสาดส่องไม่ถึงมือซ้ายถือโล่เพื่อปกป้องบ้านเกิดมือขวาถือดาบอันแสดงถึงเจตจำนงแห่งดวงดาวขั้วโลก เราสวมหน้ากากอันเป็นกบฏต่อตรรกะที่บิดเบี้ยวของสวรรค์ ใต้ฝ่าเท้าคือเทพจอมปลอมและศัตรูอื่นๆครับทุกคนครับ ให้ฉันเป็นความชั่วในความดีเป็นพิษร้ายในยารักษาเป็นหมาป่าในคราบลูกแกะเป็นประหลอดในถ้วยทองคำต้องแยกออกจากพี่น้องที่เป็นยิ่งกว่าพี่น้องแห่งโลหิตต้องรับใช้บิดามารดาที่ยิ่งกว่าบิดามารดาแห่งโลหิตถึงสเนเซวิตเป็นที่รักและสเนนายาที่รักพี่น้องที่รักทั้งหลายหากวันใดวันหนึ่งฉันหยุดลงและหลับไหลภายใต้ต้นเบิร์ดสีขาวโปรดจงก้าวต่อไปอย่าหยุดยั้ง นี่ครับทุกคนครับปฏิทานของชาวสเนนายานะครับทุกคนครับเอ่อผู้ที่เกิดมานะครับทุกคนครับในดินแดนอันหนาวเหน็บนะทุกคนนะที่ถูกทอดทิ้งนะครับทุกคนครับโดยเซเลเทียนะทุกคนนะและจะต่อต้านกับพวกพระเจ้านะครับอย่างถึงที่สุดนะทุกคนนะ โอ้โหนี่ก็คือจุดจบของอัลฟอนโซนะครับทุกคนครับ แต่เราก็ได้รับความสำเร็จมาด้วยนะครับทุกคนครับผู้ที่ไม่มีวันเป็นลูกหลานของป่าได้จริงๆนะทุกคนนะ แล้วเราก็จัดการนะครับทุกคนครับ เจ้าที่ซ่อนตัวนะทุกคนนะในหมู่บ้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับนี่เห็นไหมแล้วหน้านี้มันก็จะกลายเป็นเครื่องหมายถูกเห็นไหมทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราจะมีอีกสอง quest ด้วยนะครับหาอาราบันดุเจอที่